เอาไปดูชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าการให้ข่าวเรื่องของการรับคำร้องของนักร้องอีกหลายๆคนเรื่องการถือหุ้นสื่อคุณพิธาเนี่ยกกตว่าอย่างไรกันบ้างนะคะคณะกรรมการกกตมีมติเป็นเอกฉันท์หกเสียงไม่รับคำร้องกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในการสมัครรับเลือกตั้งค่ะกรณีการถือหุ้น ไอทีวี สี่หมื่นสองพัน หุ้นแต่ให้รับเรื่องไว้พิจารณาเป็นความปรากฏโดยเห็นว่าคำร้องที่ได้ยื่นมาของทั้งสามคนนั้นเป็นคำร้องที่ยื่นเกินเวลาที่จะสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาค่ะ แต่เนื่องจากกรณีคำร้องดังกล่าวมีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและพฤติการมีหลักฐานพอสมควรและมีข้อมูลเพียงพอที่จะสืบสวนไต่สวนต่อไปว่านายพิธาเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งและรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามแต่ได้สมัครรับเลือกตั้งอันเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสจึงเห็นควรพิจารณาสั่งให้ดำเนินการไต่สวนเป็นกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยหรือความปรากฏโดยคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนที่ได้รับแต่งตั้งจะดำเนินการไต่สวนตามขั้นตอนและระยะเวลาในกำหนดที่กำหนดไว้ในระเบียบต่อไป ข่าวนี้ <coughs> แบ่งส่วนสำคัญออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนสำคัญส่วนแรกคือส่วนสำคัญที่มีนักร้อง สามคนไปยื่นต่อกกต.เรื่องของการขาดคุณสมบัติ
ครับ
ของคุณพิธาซึ่งกกต.เห็นว่า มันเกินเวลาไปแล้ว
คือเขาให้ยื่นภายในระยะเวลา เจ็ดวันก่อนเลือกตั้ง
อ่า
นะแต่ว่าพอเลยไปปุ๊บเนี่ยคุณเพิ่งมายื่นที่หลัง
ค่ะ อ่าคุณมายื่นทีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามายื่นสามคนยื่นเรื่องนี้กกต.ก็บอกว่าไม่รับนะคะเพราะว่ามันเกินเวลาไปแล้วแต่
อ่า
เนื่องจากในคำร้องนี้มีข้อเท็จจริง
อืม
และมีหลักฐานพอสมควรให้พอเชื่อได้ว่า คุณพิธาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์จะลงสมัครแต่ก็ยังลงสมัคร
อืม อ่า
อันนี้ต่างหากที่กกต.เห็นว่าควรจะต้องมีการพิจารณาแล้วก็ตั้งกรรมการสืบสวนไต่สวนต่อไปว่าเข้าข่ายหรือเปล่า
ไอ้ที่ว่ารู้อยู่แล้วนั่นคือตัวเองมีหุ้นสื่ออยู่ในมืออ่า
มีหุ้นสื่ออยู่แล้วแต่ทำไมถึงไม่จัดการแล้วก็ รู้ว่าตัวเองมีลักษณะต้องห้ามแต่คุณก็มาลงสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่กกต.ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้คณะกรรมการได้มีการพิจารณาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญนะคะที่คุณพิธาจะต้องต่อสู้ต่อไปนะคะ
อ่า ไอ้ไอ้หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนิดนึงนะมันเป็นเรื่องของคดีอาญานะไม่ได้เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้นะครับ
ที่ ค่ะ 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 ค่ะทีนี้พอพอกกต.
มีมติแบบนี้ออกมาเนี่ยนะคะก็ทำให้หนึ่งในผู้ร้องก็คือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ก็บอกว่ากรณีนี้นะคะก็ทำให้เข้าใจได้ว่ากกต.นั้นเห็นว่าการถือหุ้นสื่อตามคำร้องเข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะคะประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามคุณเรืองไกรได้มองว่าดังนั้นในคำร้องนั้นยังมีประเด็นอื่นที่เป็นผลมาจากการถือหุ้นรวมอยู่ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็น สมาชิกภาพสสเมื่อตอนต้นปี หกสอง ของคุณพิธาที่เป็นสสสมัยแรกจะถือว่าสิ้นสุดลงหรือไม่
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะไปกระทบเชื่อมโยงไปกับกับเรื่องนี้นะคะก็ในเมื่อคุณพิธารู้อยู่แล้วว่าตนเองขาดคุณสมบัติแล้วสมาชิกภาพความเป็นสสของคุณพิธาจะสิ้นสุดลงตั้งแต่สมัยแรกคือปี
อืม
หกสอง หรือเปล่า คุณเรืองไกรยังบอกอีกว่าทำไมกกต.ไม่ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง และตามพรบการเลือกตั้งสสมาตรา สิบสี่ วรรคสอง ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบเก้า วรรคสอง ให้ถือว่าไม่มีการเสนอชื่อนายกใช่หรือไม่ ตัวอย่างแค่นี้คงพอเป็นเหตุผลให้กกต.ย้อนไปดูคำร้องให้ละเอียดว่ายังมีอะไรที่ต้องทำตามหน้าที่และอำนาจต่อไปหรือไม่
ครับ
นะคะนอกจากนั้นคุณเรืองไกรยังบอกว่า กรณีเรื่องของการส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องการถือหุ้นของคุณพิธานอกจากกกต.จะส่งคำร้องไปตามช่องทางรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคท้ายแล้วมาตรานี้ยังให้อำนาจสส สามารถเข้าชื่อกันยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง บัญญัติไว้ว่าสสมีสิทธิ์ในการเข้าชื่อกันหนึ่งในสิบเพื่อเสนอต่อประธานสภาเพื่อร้องว่าสมาชิกภาพของสมาชิกคนหนึ่งของสภาสิ้นสุดลงเพราะคุณสมบัติไม่ไม่เป็นคุณสมบัติที่ต้องห้ามหรือไม่เพียงแต่ว่าการยื่นคำร้องอันนี้นะคะที่สสจะสามารถทำได้นั้นต้องให้กกต.รับรองการเป็นสสและสสต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการก่อนจากนั้นจึงจะสามารถเข้าชื่อกันได้ค่ะ
เป็นอีก step หนึ่ง
เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ
นะ คือต้องมีสส เพราะฉะนั้นจะยื่นในฐานะที่ว่า
ค่ะ
ขาดสมาชิกภาพนะไม่ใช่ขาดคุณสมบัติขาดสมาชิกภาพต้องมีมีการรับรองสส
ค่ะ ค่ะ
และต้องเปิดสภาแล้วแล้วต้องมีการ
ค่ะ
มีการเลือกประธานสภาก่อน
คือต้องทำงานอย่างเป็นทางการแล้วอะค่ะสส
อ่า
ส่วนหนึ่งก็ที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ก็สามารถเข้าชื่อกันได้แล้วก็ยื่นร้องให้ศาล
ฮะ หนึ่งในสิบหนึ่งในสิบก็ จากห้าร้อยก็ห้าสิบคน
ค่ะค่ะ
นะครับสวก็มีสิทธิ์ยื่นเหมือนกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขวากหนามของคุณพิธายังคงมีอยู่นะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเอง
โอ้โห โอ้โหขวากหนามแบบ
นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือคดีอาญามาตราหนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เรื่องนี้แหละแรงนะคะเพราะว่าคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตค่ะที่เขาออกจากออกจากพรรค
ออกจากพรรคเสรีรวมไทยเรียบร้อย
ออกจากพรรคเรียบร้อย
อาจารย์เตอาจารย์สมชัยเนี่ยออกจากพรรคเสรีรวมไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วหลังเลือกตั้งเนี่ยนะครับโดยความมุ่งหมายว่าเห็นบอกว่าเตรียมตัวที่จะไปสมัครเป็นสสร
ค่ะค่ะ สวอสอสสร
สสรนะเพราะว่า
ทำรัฐธรรมนูญใช่ไหม
เป็นงานถนัดเขานะ
อ่านะคะแต่ทีนี้กรณีของการรับไม่รับคำร้องของกกตแต่ดำเนินคดีมาตราหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะคะคุณสมชัยศรีสุทธิยากรในฐานะของอดีตกกตนะคะ ก็โพสต์ข้อความบอกว่ากกตไม่รับคำร้องหุ้นสื่อของสามนักร้องแต่รับไว้เองในฐานะความปรากฏเพื่อดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของพรปสส หนึ่งไม่รับคำร้องของผู้ร้องแต่รับเป็นความปรากฏแปลว่าอันนี้กกตเป็นเจ้าภาพเอง
อืม
นะคะสองดำเนินคดีอาญามาตราหนึ่งห้าหนึ่งคือหากกกตพบว่าพิธาสมัครโดยขาดคุณสมบัติกกตแจ้งความดำเนินคดีผ่านตำรวจอัยการไปศาลอาญาได้เลยไม่ต้องพึ่งศาลรัฐธรรมนูญโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทและตัดสิทธิ์ทางการเมือง ยี่สิบ ปี สาม การร้องคดีถือหุ้นสื่อยังร้องได้หลังมีการรับรองสสแล้วตามมาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญอันนี้ประเด็นเดียวกันกับคุณเรืองไกรเลยนะคะการร้องคดีหุ้นสื่อยังร้องได้อีกหลังมีการรับรองสสแล้วตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
แปดสิบสอง โดยสสห้าสิบคนหรือสวยี่สิบห้าคนหรือกกตร้องเองในฐานะความปรากฏเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพิกถอนการเป็นสสและตัดการเป็นแคนดิเดตนายกได้อีกรอบสี่สรุปหนักกว่าเดิมครับ
อ่าไอ้ข้อสี่นี่แหละมันทำให้คนที่ดีใจกระโดดโลดเต้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องกลับมาหยุดนิ่งอีกรอบหนึ่ง
ค่ะหุบยิ้มแทบไม่ลแทบไม่ทันนะคะค่ะ
ไม่ทันเลยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันก็มีประเด็นนะไอ้การที่กกตไปใช้ช่องทางของมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยคนเขาบางคนเขาจะมองมุมแบบนี้มันหนักจริงแต่ว่าระยะเวลากว่าคดีมันจะดำเนินการไปต่างๆเนี่ยมันจะกินเวลานานไหมอันนี้อันนี้เราก็ตอบไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการการพิจารณาของ
อืม อืม ค่ะ
ทั้งกกตเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อัยการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องตามที่กกตร้องไปหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าคดีความก็เดินหน้าไปแต่กระบวนการของการจัดตั้งรัฐบาล
ฮะ
ก็เดินหน้าคู่ขนานกันไปเพราะฉะนั้น
อ่า
อันเนี้ยมันเลยเป็นมิติสำคัญที่ทำให้หลายๆพรรคการเมืองที่จะยกมือคุณพิธาเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ฮะ มีคนเปรียบเทียบให้เห็นไงว่าคดีของคุณพิธาเนี่ยจะคล้ายๆกับคดีของคุณศิระ ศิระเจนจาคะ
อื
อันนั้นเนี่ยอันนั้นคุณศิระเนี่ยมีคดีรู้สึกจะมีคดีเรื่องเช็ค
ม ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาสมัครสส แล้วพอสมัครสสไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งว่ามีการเลือกตั้งซ่อมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออนั่นน่ะ ก็เรื่องมันก็ ปรากฏไง
ค่ะ
แล้วก็ คุณธีระก็ต้องถูกออกจากสสแล้วก็ต้องชดใช้อะไรอินงตุงนางกันหมดเลยเงินดงเงินเดือนที่ได้มาเนี่ยต้องคืนหลวงหมดเลย
ค่ะ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออแล้วเลือกตั้งซ่อมด้วย
เลือกตั้งซ่อมก็ต้องจ่ายด้วยใช่ไหมอ๋อค่ะค่ะอ่ะทีนี้มาที่อดีตกกตอีกหนึ่งท่านค่ะ
ต้องจ่ายด้วยอะไรแบบนี้นะ ฮะ
คุณสดศรีสัตยธรรมนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ซึ่งซึ่ง เป็นข้อข้อมูลที่น่าสนใจและเป็นความรู้นะคะประกอบการติดตามข่าวด้วยนะคะ คุณสดศรีสัตยธรรมค่ะบอกกรณีที่กกตมีการดำเนินการตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะคะคุณสดศรีบอกกกตจะดำเนินการตั้งเรื่องอะไรก็ได้ค่ะแต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วก็อยู่ในกรอบการกระทำของคุณพิธาด้วยซึ่งตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของกฎหมายเลือกตั้งมีความชัดเจนในระดับหนึ่งก็คือมาตราหนึ่งห้าหนึ่งระบุว่า กรณีที่ผู้ใดรู้ว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งให้เป็นสส ได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าคุณพิธาเองก็ยอมรับว่าตัวเองมีหุ้น ไอ ที วี แต่ได้มาโดยมรดกและยอมรับว่ายังไม่ได้สละมรดกเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเข้าข่ายไหมล่ะ
อืม ค่ะ
ก็ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีหุ้นสื่อก็คือหุ้น ไอ ที วี เนี่ยแหละคุณสดคุณสดศรีเลยบอกว่าแสดงว่าคุณพิธารู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีหุ้นซึ่งมาตราหนึ่งห้าหนึ่งระบุเลยว่ารู้อยู่แล้วในที่นี้หมายถึงรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองมีหุ้นสื่อจริงและการมีหุ้นสื่อคุณพิธาก็ต้องรู้ว่าไม่มีใครไม่รู้กฎหมายจะปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าตนเองไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติจะไปพูดถึงว่า ไอ ที วี เลิกกิจการแล้วมันไม่ใช่เพราะการเลิกกิจการของห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทจะต้องมีการจดทะเบียนเลิกการประกอบกิจการนั้นๆที่ให้ไว้กับสำนักงานทะเบียนของกระทรวงพาณิชย์ดังนั้นไม่ว่าจะตั้งบริษัทและเลิกกิจการก็ต้องไปจดทะเบียนทั้งนั้นเพื่อให้ประชาชนได้ทราบแต่ข้อที่จริงไม่มีระบุว่า ไอ ที วี ได้จดทะเบียนเลิกการประกอบกิจการโทรทัศน์หรือไม่และ ไอ ที วี ยังมีการประชุมผู้ถือหุ้นอีกลักษณะนี้แสดงว่ายังมีกิจการสื่อมวลชนคือทีวีอยู่แม้ความจริงไม่มีแต่การที่คุณไม่ได้ไปจดทะเบียนเลิกประกอบกิจการโทรทัศน์ก็เป็นการผูกมัด ไอ ที วี ว่าบริษัทแห่งนี้ยังทำกิจการอยู่เหมือนเดิมแม้ข้อที่จริงจะไม่มีแล้วก็ตามการที่ไม่มีกิจการนี้จะต้องไปจดทะเบียนเลิกและแจ้งต่อกระทรวง ดี เอส ว่าไม่มีการทำสื่อแล้วแต่ข้อที่จริงยังไม่ได้มีการกล่าวถึงประเด็นนี้เลย
ประโยคนี้พารากราฟนี้ที่คุณนันทิยาอ่านคำให้สัมภาษณ์ของคุณสดศรีเนี่ยนะ คือมันทำลายความคลุมเครือหรือความซับซ้อนยุ่งเหยิงที่ใครต่อใครออกมาให้ความเห็นกันก่อนหน้านี้ทั้งสิ้น
คือไม่ต้องมาเถียงว่าออกอากาศไม่ออกอากาศ
หมดเลย อ๋อ นะไม่ต้องไปดูว่าตึกเขานี่มีพนักงานกี่คนมีเก้าอี้กี่ตัว
ค่ะ อ่า
นะมีการประชุมผู้ถือหุ้นจริงหรือไม่จริง
ดู ดูแค่ว่าไปจดทะเบียนเลิกยัง
เออเนี่ย หนึ่งคุณพิธารู้ว่าตัวเองถือหุ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วหุ้นที่ตัวเองถือเป็นหุ้นสื่อ
ค่ะ
นะก่อนที่วันสมัครเลือกตั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกเออผมไม่รู้ว่าเป็นหุ้นสื่อ
ค่ะ ไม่ได้จะมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้
บุคคลใด อันนี้ใครเรียนกฎหมายก็ต้องจำประโยคนี้ได้
ประโยคนี้คือประชาชนทุกคนเลยนะคะอ่า
นะ เออนะบุคคลใดจะอ้างว่าตนเองไม่รู้กฎหมายไม่ได้แล้วยิ่งเป็นแคนดิเดตนายกจะมาบอกไม่รู้กฎหมายแบบนี้
ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง
ค่ะ
ไอทีวีเป็นสื่อหรือไม่เนี่ยนะถ้าฟังคุณสดศรีเพิ่งเป็นนักกฎหมายเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ
จริงๆมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ
ก่อนหน้านี้มี ผู้สมัครสสของพลังประชารัฐที่ระยอง
อืม
นะ นั่นน่ะก็มีหุ้นอยู่ในกิจการเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ทักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ดำเนินมาการมาแล้วเป็น
ค่ะ
แบบเกือบสิบปีอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปแจ้งยกเลิกไง
ไม่ได้ไปจดทะเบียนยกเลิก
เออก็โดน
โดนเหมือนกันซึ่งก็โดยโดยหลักการเดียวกันคล้ายๆกันนะคะมันก็ต้องดูว่า
ครับ
เขาได้ไปจดทะเบียนยกเลิกกิจการกับกระทรวงพาณิชย์แล้วหรือเปล่า
อืม
แล้วก็รวมถึงเนี่ยกับกระทรวง ดี เอส เนี่ยไปแจ้งว่าไม่มีการทำสื่อแล้วหรือไม่แต่ก็ปรากฏข้อเท็จจริงก็คือยัง
ยัง
ยังไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปยกเลิกอะไรทั้งสิ้นและแถมยังมีการประชุมผู้ถือหุ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณสดศรีบอกว่าเรื่องนี้คุณพิธารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัตินอกจากนั้นคุณพิธาซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคยังทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองคือพรรคก้าวไกลเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่ออีกซึ่งกฎหมายระบุว่า เฉพาะบัญชีรายชื่อผู้ที่จะเสนอคือกรรมการบริหารพรรคเท่านั้นส่วนผู้สมัครแบบแบ่งเขตเป็นหน้าที่ของกรรมการในพรรคซึ่งแบ่งออกเป็นสองชุดคือชุดที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆเลือกคนเข้ามาแล้วก็ส่งให้กับกรรมการชุดที่จะอนุมัติว่าควรจะส่งคนนั้นลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่และหากผู้สมัครที่ส่งไปนั้นขาดคุณสมบัติกรรมการที่คัดมาต้องรับผิดชอบส่วนหัวหน้าพรรคมีหน้าที่เพียงเซ็นชื่อเท่านั้นทำหน้าที่คล้ายๆนายไปรษณีย์เพื่อส่งรายชื่อไปกกต.เพราะฉะนั้นมาตราหนึ่งห้าหนึ่งจึงระบุเฉพาะเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
นะคะ
ซึ่งคุณสดศรีก็ยังบอกนะครับมาตรานี้เนี่ยเข้าหมดทุกอย่างเลย หมายถึงว่าเข้าหมดทุกอย่างแปลว่าองค์ประกอบเนี่ยเข้าหมดทุกอย่าง
ค่ะ
นะส่วน ขยายอีกประเด็นอีกอีกนิดนึงก็คือว่าที่หลายคนคิดไปไกลถึงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณพิธาเนี่ย ไม่มีคุณสมบัติในการสมัครแล้วเนี่ยจะไปเซ็น ได้หรือไม่นะคุณสดศรีเนี่ยถ้าตีความจากคำพูดคุณสดศรีเนี่ยคือหัวหน้าพรรคเนี่ยสำหรับสสเขตนะไม่น่าจะกระทบอะนะเพราะว่าทำหน้าที่เป็นไปรษณีย์เฉยๆเซ็น
อืม แต่สำหรับบัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อเนี่ยชัดๆเลยก็คือ
ค่ะ
คุณก็ต้องสมมติถ้าจะกระทบนะ
ค่ะ
นอกจากคุณพิธาแล้วเนี่ย บัญชีรายชื่อกี่คนอ่ะ
ทั้งหมดอะที่ได้ไปใช่ไหม
ทั้งหมดอ่านะก็ก็ก็จะน่าจะมีผลกระทบด้วยนะครับ
ก็อาจจะมีผลด้วย ส่วนเรื่องโทษค่ะอันนี้ก็น่าสนใจคุณสดศรีบอกเรื่องนี้โทษแรงมากนะคะหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมีบทลงโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นยี่สิบปีที่สำคัญค่ะสำคัญที่สุดเรื่องนี้ก็คือโทษจำคุกและโทษปรับกฎหมายไม่ได้ระบุให้ศาลรอการลงโทษได้นะคะศาลจะใช้ดุลพินิจให้รอการลงโทษไม่ได้เพราะการรอการลงโทษของศาลต้องมีระบุไว้ในกฎหมายนั้นๆเช่นไปลักทรัพย์เล็กๆน้อยๆกฎหมายบอกทั้งจำทั้งปรับซึ่งศาลก็จะใช้ดุลพินิจว่าเล็กๆน้อยๆก็ให้รอลงโทษไป หนึ่งถึงสอง ปีก็แล้วแต่ศาลแต่มาตราหนึ่งห้าหนึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่ได้เขียนให้รอการลงโทษถ้าผิดต้องจำคุกและต้องถูกปรับด้วยเพราะกฎหมายใช้คำว่าและ ซึ่งการตีความกฎหมายต้องตีความอย่างเคร่งครัดนะคะ นักข่าวก็ถามว่า มองว่าคุณพิธาพลาดในเรื่องนี้หรือเปล่าคุณสดศรีบอกว่ามันมีกรณีตัวอย่างมาแล้วนี่
อืม
กรณีคุณธนาธรน่ะพรรคอนาคตใหม่อ่ะแต่เขาไม่ได้ใช้มาตราหนึ่งห้าหนึ่งแต่ใช้เรื่องอื่นซึ่งไม่แรงเท่ากรณีคุณพิธาและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้มาตราหนึ่งห้าหนึ่งซึ่งเป็นมาตราที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันมากกรณีถือหุ้นตามมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสามของรัฐธรรมนูญต้องใช้เวลานานแต่หนึ่งห้าหนึ่งไม่ต้องใช้เวลานานเลยนะคะนักข่าวถามว่าที่พูดมาเนี่ยเหมือนอาจารย์สดศรีบอกว่าคุณพิธาผิดไปแล้วนะคะอาจารย์สดศรีบอกว่า
ฮะ
ดิฉันพูดในฐานะนักกฎหมายคนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้พูดไปก้าวก่ายงานของกกต.หรือละเมิดอำนาจศาลใดๆค่ะ
ครับแล้วก็คุณสดศรีก็ยังบอกนะครับว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นคนเก่งคนหนึ่งที่จะอ่านประโยคนี้เพราะว่าคนไปตีความกันเยอะ
ค่ะ
คุณพิธาเป็นคนเก่งคนหนึ่งของประเทศไทยแต่ชะตาชีวิตของแต่ละคนจะขึ้นอยู่กับชะตากรรม ซึ่งเราไม่สามารถจะลิขิตอะไรได้เบื้องบนเท่านั้นที่จะเป็นผู้ลิขิตนะคือพอฟังแค่นี้ปุ๊บเนี่ยคนไปตีความไปไกลคุณนันทิยา
ค่ะ
ว่าเบื้องบนหมายถึงใครคุณสดศรีหมายถึงใคร
อ๋อพอใช้คำว่าเบื้องบน
อ่า ต้องฟังให้จบนะมีประโยคถัดมาคุณสดศรีบอกว่าเบื้องบนในที่นี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าและแต่ความเชื่อถือของแต่ละศาสนาจะเป็นคนขีดชีวิตมนุษย์ว่าให้เดินไปทางไหน
อ๋อ
อ่าก็พูดแบบแบบแบบคนไทยทั่วไปอ่ะนะ
ค่ะ
คือบางทีเราความเหมือนกับถ้าหนังจีนบอกว่า ความพยายามเป็นของมนุษย์ความสำเร็จอยู่ที่ฟ้า
ค่ะ อ่า
อะไรแบบนี้นะถ้าเป็นคนที่ไม่นับถือพระเจ้าบอกเนี่ยทำไปเถอะมันสุดท้ายมันก็อยู่ที่พระเจ้า
ค่ะ เออเออ
จะให้เราไหมหรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ
คืออย่าไปอย่าไปตีความลึกซึ้ง
อย่าไปลึกขนาดนั้น
เออนะนี่แกขยายความมาให้ชัดเจนเลยนะว่าหมายถึงเทพเจ้าหรืออ่าแล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยนะ
นะ แล้วก็เป็นเรื่องกรรมด้วยนะ
อ่าโอ้เนี่ยนะ
กรรมคือการกระทำ
อ่าสมมติถ้าถ้าคนคนพูดก็บอกเนี่ยมันเป็นกรรมอ่ะนะ
ค่ะ คำว่ากรรมเนี่ยไม่ใช่แบบว่าบุญกรรมหรืออะไรที่
อ่ากรรมแต่ชาติปางก่อน
ไม่ใช่กรรมคือการกระทำ
ทำสิ่งนั้นมันเลยเกิดสิ่งนี้
ถูก
อืมนะ
นะ ทีนี้ <coughs> ถ้าฟังคุณสดศรีเนี่ยก็จะรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่ซับซ้อน
ครับ
ก็ดูแค่ว่า ไอทีวีเนี่ยฮะได้มีการไปยกเลิกกิจการหรือยังถ้าไม่ยกเลิกกิจการก็แปลว่ายังเป็นบริษัทสื่ออยู่เพราะเขาระบุวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าเป็นบริษัทสื่อแต่ก็มีการ
ครับ
นำเสนออีกแง่มุมหนึ่งนะคะเราก็ต้องมานำเสนออีกแง่มุมหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่า มีการได้หยิบเอาประเด็นการรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนก็หยิบเอาประเด็นนี้แล้วแม้แต่คุณเรืองไกรก็เอาวันนี้ไปเป็นหลักฐานยื่นกกตว่านี่ไงนี่ไง ผู้ผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาไปประชุมแล้วเขาก็ถามว่า ไอทีวี เนี่ยยังทำงานเกี่ยวกับสื่อไหม
อืม
ปรากฏว่าเขาก็ตอบว่าปัจจุบันยังดำเนินกิจการอยู่และเขาก็เอาเอกสารรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยไปยื่นกับกกตว่านี่ไงเป็นการยืนยันว่า ไอทีวี ยังเป็นบริษัทสื่อทีนี้ พอมีคนหยิบเอาประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเออล่าสุดล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะล่าสุดเมื่อคืนนี้ในรายการข่าวสามมิตินะคะคุณฐาปณีเอียดศรีชัยผู้สื่อข่าวของทางไอเอ่อของทางเอ่อข่าวสามมิติเนี่ย เขาได้มีการนำเสนอประเด็นหนึ่งซึ่งคนก็บอกนี่ไงนี่ไงมันจะพลิกเกมแน่นอนนะคะ
อืม
คือประเด็นนี้เนี่ยฉันขออนุญาตอ้างไปถึง Facebook ของคุณจตุรงค์สุขเอียดนะคะ คุณจตุรงค์สุขเอียดเนี่ยบอกว่า กรณีที่มีการนำเสนอเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้น และในการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยเขามีการบันทึกเอาไว้ใช่ไหมคะว่าอะไรเขามีการถามตอบอะไรว่ายังไง
ครับ ใครถามใครตอบยังไงบ้าง
อ่ามีผู้เซ็นรับรองการประชุมแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าอันนั้นเนี่ยมันอะมันจะมีความเท็จหรือไม่เพราะในวันประชุมดังกล่าวมีการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยแม้จะมีการลบไฟล์ออกภายหลังแต่หนึ่งในผู้ถือหุ้น ไอทีวี ที่มีสิทธิ์เข้าฟังได้บันทึกเอาไว้เมื่อเห็นว่า ไอทีวี ของเขาที่สู้คดีมา สิบหก ปีความหวังจะชนะคดีและได้เงินชดเชยความเสียหายหลายอย่างกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง จึงเอาเทปนี้เสียงในห้องประชุมนี้ให้กับคุณฐปณีเพื่อบอกความจริงในฐานะคนเก่าของ ไอ ที วี ให้เปิดหลักฐานชิ้นนี้ แล้วในรายการข่าวสามมิติเมื่อคืนก็มีการบอกว่าเป็นการเปิดโปงเบื้องหลังขบวนการฟื้น ไอ ที วี เป็นสื่อก่อนผลคดีนะคะทีนี้เราลองไปฟังเสียงที่บุคคลคนนั้นส่งสำเนาให้กับคุณแยมฐปณีนะคะว่าในสำเนานั้นเนี่ยเสียงเป็นยังไงค่ะ
มีคำถามจากคุณพานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับจากคุณวิรัต ข้องประกิจนะครับหากคดีความต่างๆจบสิ้นเรียบร้อย บริษัทจะมีปันผลไหม บริษัทจะมีแผนการการดำเนินงานธุรกิจต่อไปจะเข้า ตลาดหลักทรัพย์อีกหรือเปล่าบริษัทมีแผนจะชำระบัญชีหรือกิจการคืนเงินแก่ผู้ถือหุ้นหรือไม่ขอเรียนอย่างนี้นะครับผมว่าผลของคดีเป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับของบริษัทถ้าผลคดียังไม่ได้ออกมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะดำเนินการใดๆกับ ไอ ที วี ณ ขณะนี้นะครับ อย่างในอดีตที่ผ่านมาเราก็ได้มีการให้ ว่าจ้างที่ปรึกษาทางการเงินมาดู option ต่างๆทางเลือกต่างๆนะครับก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีทางเลือกใดๆที่เหมาะสมนะครับณขณะนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องรอผลของคดีถ้าผลคดีสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย ทางบริษัทก็จะพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสม ให้กับทางผู้ถือหุ้นต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิจารณา จะจ่ายเงินปันผลอย่างไร จะดำเนินธุรกิจต่อไปหรือไม่อย่างไรหรือจะชำระบัญชีหรืออะไรยังไงทางเราจะ พิจารณาทางเลือกที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็เลือกทางเลือกที่เหมาะสมให้กับผู้ถือหุ้นต่อไปนะครับ
ขอบคุณรายการข่าวสามมิตินะคะเอาไปดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งทีมงานเอาบันทึกรายงานการประชุมข้อสุดท้ายมาค่ะเอาขึ้นหน้าจอมาเลยค่ะ
ครับ
เอารายงานการประชุมหน้าสุดท้ายค่ะ อ่าในหน้าสุดท้าย นายพานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตัวเอง ถามว่าบริษัท ไอ ที วี มีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ คำตอบคือปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกตินะคะแล้วก็สุดท้ายก็ เขียนว่าเมื่อไม่มีผู้ถือหุ้นถามคำถามหรือแสดงความเห็นเพิ่มเติมประธานจึงได้กล่าวขอบคุณและปิดประชุม สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที ผู้เซ็นก็คือประธานที่ประชุมนายคิมสิริทวีชัยกรรมการผู้สอบทานและแก้ไขนายจิตชายมุสิกบุตรนะคะอันนี้เป็นบันทึกการประชุมนะคะที่มีการเผยแพร่ผ่านสื่อไปก่อนหน้านี้แต่สำหรับในบันทึกเสียงของการประชุม ที่ทางทีมข่าวสามมิติเอามาเปิดเมื่อคืนนี้ ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ นี่มีคำถามมาจากคุณพานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตัวเองนะครับมีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ เขาก็ตอบว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับ
ต่างจากเอกสาร
ต่างจากเอกสารค่ะ
นะนะครับ
อ่า
ในในคลิปเนี่ยบอกว่ายังไม่มีการดำเนินการใดๆในเอกสารบอกว่าบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทนะซึ่งบริษัทเนี่ยมีวัตถุประสงค์
ค่ะ ค่ะ
เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจด้านสื่อ
ค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่แย้งกันอยู่นะครับอันนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ฮือฮาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับจนถึงเช้าวันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะเลย
ค่ะ แต่ถ้าหากว่าอ้างอิงตามที่คุณสดศรีบอกตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง นี่ไม่มีสาระสำคัญอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อันเนี้ยมันจะมีประเด็นแค่ว่า
ค่ะ
รายงานฉบับนี้
ค่ะ
นะครับเป็นเท็จหรือไม่ซึ่งไม่เกี่ยวกับกระบวนการในการพิสูจน์ว่า
อืม
ไอ ที วี เป็นสื่อหรือไม่
ใช่ คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกัน
คือตอนนี้ก็มีคนแบบไปตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะพอฟังเสียงแล้วเนี่ยมันดูกระตุกกระตุกอ่ะอ่า
อ่าอันนั้นก็เป็นอีก
อันนั้นก็ไม่ไม่
เป็นการพิสูจน์ข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นก็ว่ากันไปแต่มันไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องของหนึ่งห้าหนึ่งคุณพิธาเลย
อ่า อ่านะ
นะคะ
คือต่อให้ต่อให้ที่ประชุมคุยกันแบบเนี้ยเสียงที่คุณนันทยาเปิดไปเมื่อกี้นี้นะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ไปจดยกเลิกอ่ะ
อ่า
เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มี ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเลิกดำเนินการ
อ่า
นะ
คืออันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกแง่มุมหนึ่งนะคะว่าตกลงแล้วเออโอ้โหถ้าหากว่ามีการปลอมเอกสารรายงานการประชุมเนี่ย
อ๋อ ฮะ ก็
มัน
คนที่เซ็นไปเนี่ยก็ก็ต้องรับผิดชอบเขาก็ต้องไปว่ากันแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง ต้องใจเย็นนิดนึงคุณนันทยา
อ๋อ
เผื่อว่าเผื่อว่าทางฝั่งของคนที่เขาทำเอกสารเนี่ยนะ
เขาจะออกมาใช่ไหม
เขาจะออกมาบอกเอ้ยของเต็มมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้
อ๋อ ใช่ใช่นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกแง่มุมหนึ่งก็แล้วกันแต่เราก็ก็ก็ยังย้ำว่ากรณีหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
นะ
อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญ
ไม่ใช่สาระสำคัญเลย
ค่ะค่ะ
นะนี่มีมีมีคนบอกว่านึกว่าจะไม่เอามาเปิดท่านแล้วคือรายการเราเนี่ยนะเออ คุณถ้าคาดหวังว่าเราจะไม่กล้ามาเปิดเนี่ยนะ คุณผิดหวังได้เลยนะ
ค่ะ
เออเพราะอย่างที่บอกเนี่ยคือ ความจริงมันมาแบบนี้แล้วก็อีกมุมหนึ่ง
แล้วแล้วทำไมเราถึงจะไม่เอามาเปิดล่ะคะ
ทำไมถึงจะไม่กล้าเปิดอ่ะ
<laughs> ก็ในเมื่อมัน
นะ เราก็ไม่ได้ตั้งธงว่าจะต้องเอาผิดหรือไม่เอาผิด
เพราะว่ากรณีคุณพิธาไม่ได้มีผลอะไรกับเราอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ คุณพิธาไม่ได้มีผลอะไรกับเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลมันมายังไงเราก็นำเสนอไปแบบนั้นแหละนะคะอ่ะทีนี้ก็ยังมีอีกหลายแง่มุมของของกรณีของเอ่อการแถลงของกกตเนี่ยนะคะทางสวค่ะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์นะคะในฐานะของประธานกรรมาธิการชุดนี้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเนี่ยกรรมาธิการจะมีการประชุมเรื่องนี้ค่ะโดยจะนำคำสั่งของกกตมาพิจารณาศึกษาดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องบอกให้กกตพูดให้ชัดๆเพราะตอนนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่ได้แค่มุมเดียวมุมหนึ่งคือเรื่องที่เป็นความผิดในปัจจุบันแบบที่ตรวจสอบได้ซึ่งเราก็พยายามเข้าใจว่ากกตจะเอาเรื่องในอำนาจหน้าที่ที่เขาควรตรวจสอบได้ตอนนี้คือหนึ่งห้าหนึ่งการกระทำนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายเรื่องเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายเรื่องเพียงแต่จะยังไม่ถึงเวลาแต่กกตต้องพูดให้ชัดว่าหลังจากนี้ถ้าไปพบว่ามีการกระทำความผิดมีขั้นตอนอะไรที่จะต้องทำเพื่อประชาชนไม่สับสนแล้วก็ตีความกันไปเองนะคะ นักข่าวก็ถามว่ามองยังไงที่พรรคก้าวไกลออกมาบอกว่าการที่กกตมีมติพิจารณามาตราหนึ่งห้าหนึ่งเป็นการเตะตัดขานายพิธาเพราะว่าหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยโทษร้ายแรง อาจารย์เสรีก็บอกว่าโทษนี้เป็นโทษของการกระทำอยู่แล้ว มีร้ายแรงไม่ร้ายแรงหรือจะมีโทษแค่ไหนก็ต้องดูที่กฎหมายและไม่ได้เป็นการตัดขาเรียกว่าเป็นการสะดุดขาตัวเองไม่มีใครเข้ามาเตะตัดขาหรอกเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสะดุดขาตัวเองทั้งนั้นทำเองเออเองสะดุดเองล้มเองแล้วไปโทษคนอื่นเขา
เอออันนี้อาจารย์เสรีสรุปได้ตรงประเด็นเลย
ค่ะ
นะคือ ไม่มีใครเอาหุ้นไปยัดใส่บัญชีคุณพิธาเองนะถูกไหม
ค่ะค่ะ
เออคุณพิธารู้อยู่แล้วว่าเออคุณถือหุ้นไอทีวีอ่ะส่วนจะเข้าใจว่าไอทีวีไม่ได้เป็นสื่อแล้วเนี่ยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่มีใครสร้างหลักฐานขึ้นมาเลย
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้น บอกไอ้ใช้คำว่าเตะตัดขาอันนี้ไม่น่าจะถูกต้อง
อืมอืม
นะสะดุดขาตัวเองเวลาเคยไหมเวลาเดินเดินแล้วมันขามันไปพันกันน่ะ
ค่ะ
เข่าอ่อนอย่างนั้นน่ะ
อ่าแล้วก็พอล้มปุ๊บเนี่ยก็ไปโทษเพื่อน
ไปโทษโอ้หนิงมาเตะตัดขาผมได้ไงอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
คนละเรื่องกันนะครับ
ค่ะ